คือจริงๆ ผมมองว่าความสุขนี่คือเกิดขึ้นอยู่รอบๆ ตัวเราเลยทุกคน ไม่ต้องเดินทางไปเสาะแสวงหาความสุขจากไกลๆ เลย อยู่รายรอบตัวเราทั้งหมดเลย ใครเป็นแบบนี้บ้าง ใครที่กำลังตามหาความสุขอยู่ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแดนทำงานต่างบ้านต่างถิ่น คิดถึงบ้าน อยากให้ดูคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ เซฟเก็บไว้ เพื่อจะได้นึกถึงว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราได้มีแอคทิวิตี้หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวหรือว่าตอนที่เรายังเด็กอยู่ นี่ก็คือความสุขอีกรูปแบบหนึ่งของผม ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ข้าวนี่คือสวยมากเลยทุกคน แต่แดดนี่ก็ร้อนสุดเหมือนกัน แต่ทุ่งนานี่ก็คือสวย หรือเราจะทำโฮมสเตย์ โฮมสเตย์สักหลังไหม โฮมสเตย์วะพี่น้อง ทุ่งข้าวเขียวขจีมาก จริงๆ มีความคิดว่าอยากจะทำเป็นโฮมสเตย์สักหลังหนึ่ง อาจจะอยู่ฝั่งนู้น หรือจะอยู่ท้ายไร่เลยตรงนู้น แล้วตอนเช้านี่คือบรรยากาศต้องบอกว่าดีมาก ลมเย็นรับโอโซนได้เป็นแบบเต็มที่เลย การใช้ชีวิตแบบ slow life แบบเนี้ยโคตรมีความสุขเลยนะทุกคน ใครเป็นแบบนี้นะพี่น้อง พี่น้องคนอีสาน ใครเป็นแบบนี้คือผมบ้าง ใช้ชีวิตแบบกลับมาอยู่ต่างจังหวัด มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แฮปปี้มีความสุขคัก โอ้ย หม่องนี้ข้าวบ่ค่อยงามปานใดเนาะ พี่น้องเบิ่งแหน่ บ่งามเลย เพราะว่าน้ำมันมาบ่ฮอด หม่องนี้มันโนน เนี่ย แถวนี้มันโนน ข้างหลังเนี่ยมันจั่งเป็นที่เก็บน้ำได้ แต่หม่องเนี่ยรู้สึกว่ามันจะโนน เพราะมันติดกับถนน ตอนนี้ถนนข้างบนก็กำลังจะเฮ็ดเป็นถนนลาดยางแล้ว โอ้ มีเรือนำลำหนึ่ง เรือมาแต่ไสนี่ โอ้โห คือก่อนหน้าเนี่ย ช่วง 3-4 เดือนก่อนหน้าเนี่ย น้ำท่วมไปเบิดเลยดิเนี่ย ท่วมขึ้นมาฮอดถนนเลยพี่น้อง คือน้ำท่วมไปเบิดเลย เนี่ย ท่วมไปเบิดเลยบริเวณนี่ ท่วมขึ้นมาฮอดถนนนี่เลย ก่อนหน้านี้ประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้กรมทางหลวงก็มาเฮ็ดถนนให้แล้ว เฮ็ดเป็นถนนลาดยางเลย เห็นบ่พี่น้องพุ้น ลาดยางมาจากทางพุ้นเลย กว้างคัก เนี่ย ลาดยางไปเบิดเลยเนาะ ไปทางพู้นนะ ทางพุ้นเลย ทางอำเภอเกาะแก้วเลย ทางพุ้น เส้นพุ้นก็จะเป็นทางเขตรอยต่อของอำเภอเกาะแก้ว กลับมาทางนี้ก็จะเป็นรอยต่อข้ามสะพานไปเป็นของอำเภอธวัชบุรีนะครับ มองว่าแม่นผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตาม ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างแดน โอ้ย ดีคัก อิจฉาได้ไปอยู่หม่องอื่น ดีแล้ว กลับมาเฮ็ดอิหยังน้อ กลับมาอยู่บ้าน คิดไปคิดมากลับมาอยู่บ้านก็ดีอีกอย่างหนึ่ง ได้มุมมองอีกแบบหนึ่งคือกัน ได้ใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์เนาะ ผู้ใดเป็นแบบนี้คือกันกับผมบ้าง ใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์เลย ตื่นเช้าขึ้นมา อยากตื่นยามใดก็ได้แบบนี้ดีกว่า เป็นนายเจ้าของเนาะ เฮาก็เฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของนำแหละ เป็นนายของเจ้าของ อยากตื่นยามใดก็ได้ตื่น อยากเฮ็ดงานยามใดก็ได้เฮ็ด โอ้โห ชีวิตแบบนี้ หาบ่ได้แล้ว ข้าว โอ้ หลายแปลงเลยนี่ ปล่อยให้เขาเจ้าเช่า เจ้าของนาเฮ็ดบ่ไหว เลยจำเป็นต้องปล่อยให้ นี่ก็เป็นอีกผลผลิตหนึ่ง ปลูกผักไว้เป็นบักถั่ว มีทั้งถั่วทั้งแตง ข้างหลังนี่ก็เป็นแตงกวานะครับ ด้านพุ้นก็จะเป็นฟักทอง เป็นมัน โอ้ ผักกาดขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ก็จะเป็นสา ไว้ถ้าตักน้ำรดผักข้างบน สลัดนี่บ่ทันได้ปานใดเนาะ ต้นนี้ก็ต้นหอมผักชี ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแม่น้ำซีอย่างที่เคยบอกให้ฟังเมื่อกี้ โอ้ย มันแก้วเบิ่งแหน่ งามคัก ปลูกได้แต่ผักเด้อ ยามน้ำลด น้ำก็บกเร็วเร็วในสานี่ก็ได้ แป๊บเดียวก็บกลงแล้ว ผัก อันนี้บ่มั่นใจว่าเป็นผักอิหยัง <laughs> แม่เพิ่นเป็นคนปลูกไว้ แต่ว่านี่เป็นผักคะน้า ต้นหอมนะครับ ถั่วฝักยาว ด้านล่างก็จะเป็นฟักทอง นี่เป็นฟักทองทั้งหมดเลย ปลูกผักได้ยามน้ำลดพี่น้อง แต่ว่ายามน้ำขึ้นนี่ก็ท่วมไปเบิดเลย เคิ่งต้นไม้ต้นนั้นเลย ครึ่งต้นเลย เนี่ยเป็นฟักทอง ฟักทองนี่ก็คือต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบแคระนะครับ ทุกคน ปลูกไว้ถ้ากิน ที่ติดน้ำซีก็เป็นจั่งซี้แหละ พู้นนะ โอ้ แล้วมาพบกันกับ EP หน้า เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องว่า ต่อจากนี้เป็นหยังน้ำคือท่วม เป็นหยังคือเฮ็ดนาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังดีกว่า ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแม่น้ำซี เพราะว่าที่นาของเฮามันติดน้ำซี ว่าเป็นหยังคือน้ำท่วม เดี๋ยว EP หน้าเฮามาเจอกัน มื้อนี้ก็สวัสดีครับ